สวัสดีครับ พบกับบ่าวไซคือเก่าเนาะ กรรมตามสนองสาวเขมรเนาะ เพราะว่าเธอไปตั้งร้านที่ขายของที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ หรือว่าอาหารตามสั่งเนาะ แต่เธอไม่พอใจที่ประเทศไทยทะเลาะกับประเทศของเธอเนาะ ที่เธอขายกับข้าวอาหารตามสั่งแต่เป็นของไทยนะ แต่เธอขายนะจะมีของเขมรและของเวียดนามและของไทย แต่เธอเห็นไทยทะเลาะกับประเทศตัวเองเนาะ ทั้งที่ตัวเองก็ขายกับข้าว ถือว่าเป็นแบรนด์ไทยเนาะ แต่เธอไม่พอใจเนาะ เธอก็เอาสติ๊กไปแปะธงชาติไทยที่ร้านหน้าร้านที่เธอขายกับข้าวเนาะ ทำให้เธอติด เธอก็อัดคลิปลง ปล่อย นี่ทีนี้ทัวร์ลงเนาะ โอ้โห ไม่คิดว่าจะทัวร์ลงหนักกับเธอขนาดนี้เนาะ เพราะว่าเธอก็ขายของไทยกับข้าวไทย แต่เธอไปทำแบบนั้น ที่เอาสติกเกอร์ หรือว่าสกอตเทปไปแปะธงชาติไทย ทำให้ประเทศไทยไม่พอใจเนาะ ที่เธอเอาลงคลิปไปเนาะ ทัวร์ลงเธออย่างหนักเนาะ สุดท้ายเธอก็บาปกรรมจริงๆ พี่น้อง เพราะคนไม่เข้ากินข้าวในร้านเธออีกเนาะ เธอร้องไห้ขอความเป็นธรรม จะไม่ทำอีกแล้วต่อไปเนาะ แต่สุดท้ายทัวร์ลงเธอหนักเนาะ เพราะว่าอาหารของไทยเนี่ยยุโรปหรือว่าเอเชียยอมรับว่าอร่อยเนาะ รสจัดถูกปากเนาะ แต่เธอไม่พอใจที่ไทยไม่ถูกกับประเทศเธอเนาะ เธอก็จงใจนี่แหละ เอาสกอตเทปไปแปะธงชาติที่หน้าร้านเธอเนาะ ให้เก็บไว้แต่ของเขมรกับของเวียดนามเนาะ พอเธอเอาคลิปลง คนไทยเห็นแห่ทัวร์ลงหนักเนาะ เพราะว่าคนไม่พอใจ คนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่น โอ้โห เยอะมาก ส่วนใหญ่คนไทยไปไม่เขาก็ไม่กินนะ ของอาหารเวียดนามของเขมรเนี่ย ส่วนใหญ่จะกินของไทยเนาะ เพราะว่ารสจัดส้มตำอะไรทุกอย่างโอ้อร่อยเนาะ แต่เธอคงจะสำนึกผิดเนาะ เธอก็ออกมาขอโทษร้องไห้เพราะขายของไม่ได้แล้วในร้านเนาะ ไม่มีใครเข้าไปนั่งกินข้าวในร้านเธอเนาะ ทั้งที่เธอก็ขายของนะกับข้าวของไทยนะที่เธอในร้านเธอขายดีเนี่ยมีแต่ของไทยเนาะ พวกส้มตำพวกอาหารตามสั่งเนี่ยพวกผัดกะเพราต้มยำ แต่เธอจะขายแบบของไทยดีกว่าของประเทศตัวเองอีก ของประเทศที่อะไรนะ ประเทศเวียดนามอีกเนาะแต่เธอคงจะไม่คิดว่าเธอทำแบบนั้นมันถูกเนาะ ก็ไปปิดเอาธงไปปิด เอาสกอตเทปไปปิดธงชาติไทย แต่เธอก็อัดคลิปลงเธอคงจะจงใจแหละ แต่ไม่คิดว่า ทัวร์จะลงเธอ จนเธอขายของ ไม่ได้ สงสัยจะปิดคงจะเจ๊งแน่นอนเนาะทุกคนเพราะว่า คนทั้งโลกรับไม่ได้ เนาะไม่ให้เกียรติธงชาติไทยไม่ให้เกียรติอาหารไทย แต่สุดท้าย คนไทยหรือว่าต่างชาติไม่เข้านั่งกินข้าวในร้านเธอเลยเธอจนร้องไห้ขอความเป็นธรรมขอแก้ตัวขอโทษประเทศไทยที่ทำไป แต่สุดท้ายมันคงไม่ทันเนาะเพราะว่าคนรู้คนแบบนี้ไม่น่ามาขาย ของที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาโอ้ส่วนใหญ่คนไทยไปเที่ยวเยอะ หรือว่าอากาศมันดีเนาะ แถวญี่ปุ่นบ่าวไซก็ไม่เคยได้ไปเนาะได้เคยแต่ได้ยินว่าญี่ปุ่นอากาศดีดีเย็นเย็นเนาะ แต่เธอก็ ไม่น่าทำ เพราะว่าเธอขายดีอาหารไทยนะเธอขายดีนะ คนเข้ากินเยอะ แต่พอเธอมาทำแบบนี้เอาสกอตเทปมาแปะธงชาติไทย ไม่ให้เกียรติประเทศไทยอัดคลิปโชว์ว่าตัวเองเก่ง แต่สุดท้ายเป็นไงล่ะ ขายไม่ได้สำนึกผิดขอโทษร้องไห้ อยากจะกลับมาขายดีเหมือนเดิม อยากให้คนมานั่งกินเยอะๆเหมือนเดิม คงไม่ทันเพราะตัวเองทำตัวเองเนาะนั่นแหละอย่าห้าวอย่าเก่ง เหมือนไอ้บอย อย่าขี้โม้ขี้อวดเหมือนไอ้บอย ทั้งที่ตัวเองขายดีอยู่แล้วเนาะ ทั้งที่ตัวเองก็ขายอยู่ประเทศญี่ปุ่นไม่น่าทำเนาะ หาเงิน ตัวเองดีๆอยู่แล้ว เนาะ แต่ทำไปเพื่ออะไรเอาสกอตเทปไปติด ธงชาติของประเทศไทย และอัดคลิปลง เนาะคนไทยไม่ได้โง่นะ คนไทยเขาก็เห็นแต่ทัวร์ลงหนักเพราะว่า ไม่มีคนไปกินข้าวที่ร้านเธอเลยเนาะ ทำให้เธอแบบเสียใจอยากจะขอโอกาสอยากกลับมาแก้ตัวอยากจะทำตัวใหม่เนาะ ตอนนี้เธอคงจะปิดร้านแล้วแหละเพราะว่าคนไม่ไปนั่งกินร้านเธอแล้วแหละเนาะพอรู้ข่าวดังไปทั่วโลกเพราะเธอ <coughs> ไม่ให้เกียรติประเทศไทยเนาะ ถึงจะเกลียด ไม่ให้เกียรติแต่เธอคงก็กลับมาไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าเขาเห็นว่าร้านเธอ ตรงที่ญี่ปุ่นเนาะมีชื่อร้านแต่ไม่รู้ร้านอะไรเนาะเขาคงจำไว้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ทำกับ ประเทศไทย ทั้งที่ขายของอาหารตามสั่งของไทยเนาะแต่เธอยังไม่สำนึกอีกแต่เธอคงทำแบบนี้ ดีละ บาปกรรมตามสนองเธอเนาะเพราะว่าขายของไม่ได้เนาะ นั่นแหละ อย่าห้าว ห้าวแล้วจบชีวิตตัวเองนะเนาะสาวเขมรปากแจ๋ว ถ้าเป็นอวดดี ถ้าเป็นอวดเก่ง อยากจะโชว์ว่าตัวเองอ่ะเก่งขายของดี ถ้าไม่มีของไทยก็ยังเหลือของประเทศตัวเองกับเวียดนาม แต่คนไม่นิยมกินของเขมรกับของเวียดนามเนาะ เพราะว่ามันไม่อร่อย ผมว่ามันขิว มันเหม็นนะ เคยกินนะ บ่าวไชเคยกินของเขมรไม่อร่อยเลยเนาะ โอ้ ไม่อร่อย กินของเขมรนี่ เหมือนเขาทำอะไรใส่อะไรสักอย่างเนาะ นั่นแหละ พอเธอทัวร์ลงแล้ว เธอก็ขอโทษ ขออะไร ไม่อยากทำไปแล้วเนาะ อย่างนั้นอย่างนี้ เธอก็พูดไปแล้ว ที่เธอทำผิดนั่นแหละ อยากจะกลับมาแก้ตัว ขอโทษประเทศไทย อย่างนั้นไม่ทำเลยเนาะ ขอโอกาสขายของแบบจะให้คนมานั่งกินเยอะๆ มันก็ไม่ทันแล้วเนาะ คนเห็นอยู่แล้วว่า เธอตั้งใจจะเอาสกอตเทปมาแปะธงชาติไทยเนาะ ไม่ให้เกียรติประเทศไทย ทั้งที่ตัวเองขายอาหารตามสั่งของไทยเนาะ ก็ทัวร์ลงหนัก ทั้งยุโรป ทั้งประเทศไทย และอะไรก็แล้วแต่ ไม่ไปนั่งกินร้านเธอเลยเนาะ สมน้ำหน้า เก่งนัก ทั้งที่ตัวเองขายของอยู่ประเทศญี่ปุ่น ไม่ได้ว่าขายอยู่เขมรนี่เนาะ ทั้งที่ตัวเองไปไกลแล้วญี่ปุ่น ยังจะกลับให้ตัวเองลำบากอีกเนาะ สุดท้ายต้องกลับประเทศตัวเองแน่นอน เพราะว่าญี่ปุ่นเขาก็ไม่น่าจะให้ขายต่อเนาะ โอ้โห สาวเขมรคนนี้ทำได้ สุดท้ายตัวเองต้องเดือดร้อน ต้องกลับประเทศด่วน เพราะว่าญี่ปุ่นเขาคงไม่เอาว่าทำร้ายธงชาติประเทศไทยเนาะ เพราะว่าญี่ปุ่นมาเที่ยวไทยก็เยอะ เข้าวัดเข้าวาเยอะ แต่นางคงจะไม่รู้ว่าวัฒนธรรมไทยเป็นยังไงเนาะ ก็คงรู้แหละ เพราะว่าเอาอาหารไทยไปขายแหละ แต่จงใจทำมากกว่าเนาะ ว่าตัวเองเนี่ยกับประเทศไทยเนี่ย ประเทศตัวเองไม่ถูกกันเนาะ ที่ว่าทะเลาะกันทุกวันนี้เนาะ ไม่พอใจ แต่สุดท้ายตัวเองต้องมาเดือดร้อน เพราะสกอตเทปติดธงชาตินั่นแหละ ทัวร์ลงหนักเนาะ โอ้โห สาวเขมรนี้ก็แบบน่าจะจำไปถึงตายเลยแหละ คิดว่าเนาะ น่าจะหมดอนาคตขายของอาหารตามสั่งเนาะ เพราะว่ากลับประเทศตัวเอง ขายในราคาที่ตัวเองขายอยู่ญี่ปุ่นคงไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันคนละแบบ ถ้าแพงไปประเทศตัวเองก็ไม่มีตังค์ซื้อนั่นแหละ อย่าห้าว